สวัสดีพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าเด้อ สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์ <coughs> เจ็บคอ คอแหบคอแห้ง เช้านี้ก็สิลงมาหว่านข้าวคือเก่าพี่น้อง <laughs> หว่านข้าวของพ่อใหญ่รัฐ เจ้าของเพิ่นบ่ได้มาไถ เจ็บเอิก เจ็บสวง ก็เลยให้จ้างให้อ้ายมาไถให้ แล้วก็มีหน้าที่หว่านอย่างเดียว เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ นา 10 กว่าไฮ่เนาะ ก็เลยบ่ได้ไปหาเห็ดนำหมู่นะคะ เอื้อโทรมาแต่เช้า เพิ่นพากันไปหาเห็ดแหละ แต่เฮารอไปกินอย่างเดียวเนาะมื้อนี้ เฮาบ่ไปหา <laughs> เดี๋ยวสวยๆ เฮาจะทับกิน นี่ล่ะค่ะ ยายนีลงมือก่อนแหละ โอ้ย ให้พ่อใหญ่โตดมาไถให้ <coughs> ตื่นมาตาหน้าก็บ่ทันได้สวยนะ ตอนนี้ 6 โมงเช้า คอแหบคอแห้ง เมื่อคืนนี่แหกปาก โอ้ย เสียงก็บ่ได้มี ฮ้องเพลงก็บ่ม่วน หมดละค่ะ เสียงบ่มีแล้ว หมดพลังแล้ว มา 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 มาหว่านข้าวซะก่อนจ้ะพี่น้องค่ะ มันแตกๆ อ้าย มันแตกๆ อย่าโฮมกัน หว่านข้าวจ้า หว่านข้าว มือใหม่หัดทำ มันจะโฮมหรือมันจะงาม ไป ข้าวหมด ข้าวปลูกหมด ขึ้นไปเอาข้าวปลูกอีกสักก่อน เหลือจักไฮ่พี่น้อง สอง สี่ หก แปด แปด เก้าไฮ่ ข้าวอีกกระสอบหนึ่งน่าจะพอ เมื่อข้าวสองกระสอบ เฮ้ย ร้อนจัง ไม่มีแดดแต่ร้อน เมืองฟ้าด่างเห็ดออกอะไรล่ะ พักผ่อนกินข้าว พี่น้อง กินข้าวอยู่เถียงนากับคอกวัว อะไร ปิ้งไก่ เฮ้ย ใช่กันมันลายแมงวันนี่เนาะ นะ หมดแจ่วก็ แจ่วก็เบิด มาเด้อทุกคน กินข้าว เหลือสี่ห้าไฮ่ ให้แม่ยายนี่หว่านซะ เหลือสี่ห้าไฮ่ โอ๊ย ปิ้งไก่พญารัตน์ มาหมดขาเลย แจ่วก็เบิด แล้วพาไปกินแกงเห็ดน้ำตุ้ยๆ อะ เริ่มอยู่แล้วกินเห็ดอะ มันแทบเป็นผู้ข้าว ของหลาน ของน้องนี่ออกแล้ว ของเฮายังบ่ออกอยู่ ฮ้อนแต่เช้าเลย กินแบบบ่มีความสุข ช่วงนี้ฝนตกแมงวันหลาย ใกล้คอกหมูเขาพร้อมแล้ว สั่งเลยเนาะพี่น้องเอ้ย ทั้งแมงวันเด้ กินแล้ว พี่โตะแล้วกิน อ๋อ มันเหลือหาให้หน่อย พี่รัฐก็จะนี่หว่านพี่น้อง เราก็ออกไปเลาะต่อ มันใหญ่เติบ ส้นรถเขาซะ นี่โดนผูกคอ โดนผูกคอใช่ไหม มั่งมี มั่งมีเริ่มจะเป็นสาวแล้ว 1 ปี 1 ปีกับ 1 เดือน 1 ปีเหมือน 1 เดือนนะคะ สิไปบ้านตุ้ยตุ้ยต่อนะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าพวกนางได้เห็ดกันหรือบ่นะคะ จะไปกินตำเห็ดไข่ นางว่าได้เห็ดไข่อยู่ เข้าไปถามนางเบิ่งล่ะ รอติดตามคลิปหน้าก็แล้วกัน สำหรับคลิปนี้เจศรีสิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อจ้า อันนี้ก็หว่านข้าวสะก่อนตอนเช้า แต่มันก็แล้วเลยล่ะ หว่านมื้อนี้ก็แล้วบาดนี้ แล้วแต่คุมหญ้าไว้บาดนี้ แล้วเลยเด้อ ดำนาบ่ได้ยากนะคะ ซุมื้อนี้เขาเฮ็ดนาง่ายกันนะคะ ตามไปบ้านตุ้ยตุ้ยจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย